สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแก้รูบิกกัน ทำมั่วก่อนนะครับ 3 2 1เริ่ม มือใหม่ก็เล่นแบบนี้แหละ ผมแก้รูบิกไม่เป็น ไม่ใช่ไม่เป็นหรอก ก็แก้เป็นแต่ทำช้ามาก โอ้ย เอาใหม่ สูตรแรกที่ทำก็คือ ขาวล้อมเหลืองเป็นรูปดอกไม้ ทำให้ดูครับ แบบนี้ แบบนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก จากนั้นวิธีที่สองก็คือ ให้เราหาสีตรง ต้องเล่นแต่ตรงสีขาวครับ ห้ามเล่นตรงนี้ชิ้นมุมไม่ได้ เล่นแต่ตรงชิ้นเอกมัน ให้ดูนะครับว่าเป็นสีอะไรแล้วให้เลื่อนตรงกับแกน ถ้าเลื่อนตรงกลางไม่ได้ มันจะเปลี่ยนมุมไม่ได้ ให้หาแกนด้านไหนก็ได้ ถ้าเจอแกนมันก็หมุนสองที สีแดงเจอแกนหมุนสองที เจอแกนหมุนสองทีเจอแกนหมุนสองที ไป ถ้าเราเจอสีขาวอยู่บนนี้ เราห้ามเล่นหน้าสีขาว เนี่ย แล้วสีของสีขาวเราเป็นสีอะไร สีขาวเป็นสีส้ม สีส้มก็ต้องอยู่กับแกนของมันตรงแบบนี้ นี่ตรงแล้วเลื่อนใช้สูตรนี้เลย ถ้าอยู่ด้านล่างก็ห้ามเล่นก็ใช้สูตรเดิม สีแดง ค้นหาแล้วก็เจอ อันนี้ ห้ามเล่นหน้านี้ก็ใช้สูตร เลื่อนมาสีส้ม 1 2 3อีกสีเดียวอยู่บน ใช้สูตร ทำไมนะ นี่ได้หนึ่งชั้นละ ถ้าสองชั้นนะเราต้องทำแบบนี้ เล่นสีสมมติเลยนะเราต้องเลื่อนไปหาแกน ห้ามเล่นตรงที่มีสีเหลือง ห้ามเล่น นี่เล่นได้ เราต้องหลบสีนะ ดูก่อนว่าสีด้านบนเป็นสีอะไรแล้วก็เลื่อน ตรงแกนแล้วหลบสีแดง พอสีแดง ถ้ากรณีนี้ถ้าไม่มีสีให้ก็ใช้สูตร ไม่มีสีให้ละ ปลาตะเพียนทำสูตรตามนี้เลย ทำปลาตะเพียน ให้ทำรูปบวกก่อน ดูสูตรกันเอาเอง จะสอนแค่นี้แหละทุกคน